สวัสดีครับผมจะมากินสเต็กกันนะครับ
ดังๆหน่อย ดังๆหน่อยครับ
เราอะจะมากินสเต็กกันนะครับ
เริ่มเลย
เริ่มเลยเฟรนช์ฟราย
อร่อยไหมจิ้มดิ
จิ้ม น้ำจิ้มดีกว่า ฉันชอบน้ำจิ้ม
หันหน้าเข้ากล้องหน่อย
น้ำจิ้มเต็กอร่อย
เป็นไงอร่อยไหม
อร่อยสิ
อร่อยขนาดไหน
อร่อยแบบเป็น
หันหน้าเข้ากล้องหันหน้ามาตรงนี้
อร่อยมากเลยอ่ะมันออกัสอ่ะ
ดูกล้อง
รู้อะไรไม่ได้อันเนี้ยอร่อยที่สุดเลยอ่ะ
แล้วน้ำ จิ้มอะไรอย่างนั้นจิ้มเนี่ย
เหรอ
ขอจิ้มมันนี้ก่อนจิ้มมันนี้รสอะไร
ลูกเลย
ซอสเนาะซอสเนาะ นี่ซอสมะเขือเทศอันนั้นซอสอะไรไม่รู้
อันนี้ซอส
อ่ะ
อันนี้ซอสนมเปล่าแหละแกจะ
สองอันนี้ซอสไหนอร่อยกว่ากัน
จิ้มไปเลยลูกถ้าน้องอยากกิน
ซอสนี้กว่า อร่อย
ซอสนี้อร่อยกว่าโอเค
ไม่ใช่อันนี้อร่อยมากกว่า
เขาเราหมอก็ปิดแต่เจ้าเราอยู่เราลูกกินนะ
เหรอ อ่ะต่อไป
ถ้าเป็นห้องหมอมาก็ไม่กิน
สเต็ก นี่นะครับสเต็ก
เอาใกล้ๆปาก
แค่
เราซูม
สเต็ก จิ้มเอาด่าง
จิ้มเลยจิ้มเลย
แต่ว่ารับมาวันอ่อนหมอเนาะ
เป็นไง
พระเจ้า อร่อยมาก สเต็ก หมูย่าง
แต่ว่าได้หาหมอเมื่อวันนี้
อร่อยมากเลยครับ เหมือนสวรรค์เลยอ่ะ ขอจิ้มมันนี้บ้าง สดแบบ
สวรรค์เลยเหรอ
ใครปากดังเนาะดูเนาะ ลูกไปลูกฝนนะเขากับไป จะไปหา
มันเนี่ย
อร่อยไหมอร่อยไหมดังๆหน่อยบอกพูดดังๆหน่อย
อร่อยมากเหมือนสวรรค์เลยครับ
มันรู้สึกยังไงมันมีกลิ่นยังไงบ้าง
มากอร่อยแน่เนาะ กิน
กลิ่นเหมือนหอมเหมือนสวรรค์เลย
เหมือนขึ้นสวรรค์เลยเหรอ
ใช่
มาก
ตอนนี้รู้สึกเผ็ดนิดนึงนะ
เผ็ดนิดนึงแต่ก็อร่อยอยู่ใช่ไหม
ใช่
ก็อร่อยอยู่ใช่ไหม
มันอยู่
ร้อนปากเกือบพัน
ร้อนปากนิดหน่อย
สเต็
เนาะ
กผสม
เพราะมันร้อนๆไงสเต็กของสกายลักเนี่ย
ใช่
มันอยู่จะบอกหมอ
สเต็กสกายลักนะครับ
อันนี้ สเต็กเผ็ดมาก
เดี๋ยวนะ
เขาใส่พริกเปล่าเนี่ย
เป็นพริกไทยดำเนาะ
พริกไทยดำ
แอดก็กินน้ำได้นะลูกนะ
กินเลยกินเลย
กินมูมามกว่าฉันชอบ
มันกินอย่างจำได้นั่งเรากินจิ้มแต่มันกินมันกัน
เล่นกับเล่นกับกล้องกัน
แม่ผมกับป้าจะพาไปกินอันนี้มันบอกเขาจะชอบของผมมันบอกกินหยังบอกว่ามันจะมาแต่แกกูยังมาทอใส่มันเมาเนาะ ถ้าป้ากับแม่มันจะมามันจะมากินหยัง จะไปให้ความหวังมันแกเนี่ยไอ้ผมอีดูน่ะ
เราสามารถสั่งที่
บิ๊กซี
บิ๊กซีนะครับ
บิ๊กซีได้เลยนะครับ
บิ๊กซีดอนจันครับ
ครับยี่ห้อสกายลัก
ยี่ห้อสกายลักนะครับ
แบบนี้นะครับ
แบบนี้นะ
ใครอยากไปซื้อก็ซื้อเลยนะ
ใครอยากไปซื้อนะ
อร่อยมากไหม
อร่อยมากสิเหมือนสวรรค์เลยอะ
น่าจะขนาดนั้นมันติดเกี่ยวมันอะไร
จิ้มน้ำจิ้มไอ้ซอสนี้อร่อยกว่าอีก คำนี้ใหญ่เกิน
โอ้โหจิ้มเยอะเลย
ใช่ซอ
เต็มคำเลย
สมันอร่อยไง
อ่ะเต็มคำเลย
อร่อย
อร่อยเลย หนูต้องกินทีละนิดเนาะเดี๋ยวมันเผ็ดใช่ไหม
ใช่ ใช่หมูมันใส่พริกอะไรไม่รู้เผ็ดมาก
เหรอ ใครชอบเผ็ดต้องกินเนาะ
ใช่ ผมยังทนอยู่เลย
ทนอยู่เหรอแล้วอาหารอดทนเหรอ
อดทน นี่นะครับเป็นสวาย
เฟรนช์ฟราย
สองอัน
กินข้าวจ้าครูบอกมาต่อมันกินข้าวจ้า
จิ้มให้มันน่า
โอเคฝากกดติดตามให้หน่อย
ฝากกดติดตามครับ
ออกัสจะมาแนะนำอาหารอีกนะครับ
เดี๋ยวผมจะมาแนะนำเรื่องอะไรก็ได้นะครับ คอมเมนต์
อร่อยอร่อยอร่อยคอม
คอมเมนต์มาเลยนะ ถ้าอยากดูช่องผมนะ ก็
กดติดตามด้วย
กดติดตามด้วย
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
กินก่อนนะครับ
กินก่อนนะคะ
บาย
บาย